สวัสดีครับท่านผู้ชม เปิดตาวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก อีกหนึ่งเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรานะครับ ในปัจจุบันนี้สังคมของเราได้พัฒนามากขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่มักใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน และสิ่งที่ควบคู่ตามมาก็คือที่ชาร์จแบตสำรองหรือ power bank นะครับสำหรับ power bank ในระยะแรกเป็นบริษัทรายใหญ่ ที่ผลิตและจำหน่าย ในระยะหลังมีผู้คนซื้อกันจำนวนมาก จนทำให้บริษัทรายย่อยผลิตออกมาขาย โดยทำรูปแบบและสีสันที่สวยงาม คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าสิ่งที่คุณเลือกซื้อนั้นอาจจะไม่ได้มาตรฐาน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ วิธีการเลือกซื้อ power bank ให้ได้มาตรฐานไปชมกันเลยครับ สวัสดีร่มขวัญ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ เธอแบตเตอรี่ฉันหมดแล้ว มี power bank ไหม
มีครับ
ฉันกลัวมากเลยว่า power bank ของเธอมันจะไม่ได้มาตรฐาน มันจะระเบิดหรือเปล่า
รู้หรือเปล่าผมเลือกซื้อแบบที่มีมาตรฐานเป็นยี่ห้อดังเลยนะครับ แล้วเธอล่ะอยากรู้วิธีเลือกซื้อไหม
อยากสิ อยากสิ
โอเค เชิญชมเลยครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกท่าน เข้าใจวิธีเลือกซื้อและเลือกใช้ power bank วิธีใช้อย่างถูกวิธีและที่สำคัญต้องได้รับมาตรฐานนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่กับรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สวัสดีครับ power bank หรือแบตเตอรี่สำรองจำเป็นที่จะต้องใช้กับโทรศัพท์ทั้งหมดไหมครับ
จริงๆ ผู้ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ power bank แต่ละ power bank ถามว่ามีหน้าที่อะไร หลักๆ ก็คือช่วยเติมพลังงานนะครับตอนที่เราไม่สามารถที่จะหาปลั๊กไฟในการชาร์จได้นะครับก็ต้องกลับมาที่ว่า ลักษณะการใช้งานของผู้ใช้เนี่ยใช้มากใช้น้อยยังไง เอางี้ดีกว่าครับ เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าว่า power bank เนี่ยมันมีกี่แบบลักษณะยังไงบ้างไปกันเลยครับ ครับทีนี้เรามาดูแบตเตอรี่กันครับว่าไอ้ขนาดความจุเนี่ยมันดูกันยังไงนะเห็นสังเกตว่าตอนต้นเนี่ยเรามีอยู่ 3 ก้อน ก้อนไหนคิดว่าจุน้อยที่สุดครับ ถูกต้องก้อนนี้ก็จะจุน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าจุน้อยขนาดก็เล็กตามไปด้วยก็จะพกพาง่ายนะครับซึ่งปกติเนี่ยฉลากที่ เขาระบุมาเนี่ยก็จะบอกเหมือนกันว่านี่จุเท่าไหร่อย่างตัวนี้ครับเขาก็จะเขียนว่าของเขาเนี่ยจุอยู่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมแปร์ นะครับสำหรับก้อนใหญ่ก้อนนี้นี่ก้อนใหญ่ก้อนนี้ ดูขนาดมันประมาณ 2 เท่า นะครับเพราะว่านี่ก็จะจุประมาณอยู่ 9,800 เขาก็จะเขียนระบุเอาไว้ดังนั้นถ้าเราเลือกก้อนใหญ่มากเนี่ยมันพกลำบากแต่ว่าพลังงานพกกับเราก็ได้เยอะนะครับ
อาจารย์ครับผมอยากทราบว่า เรามีวิธีการเลือกซื้อและสังเกตได้อย่างไรว่า power bank ก้อนนี้ได้รับมาตรฐานครับ
สำหรับการเลือกซื้อซึ่งให้เรามั่นใจเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆครับข้อแรกก็คือว่าเราไปที่ร้านซึ่งเรามั่นใจอุ่นใจอาจจะเป็นเรื่องของ ร้านที่เราคุ้นเคยหรือว่าร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ซึ่งเรามั่นใจว่าเขาจะขายของที่มีคุณภาพครับอันที่2เนี่ยเราก็ต้องไปดูเรื่องของราคาและไม่ใช่มันถูกเกินไปถูกมากจนผิดสังเกตหรือว่า มันราคาไม่เหมาะสมนะครับถูกเวอร์นี่ก็ไม่เอาอันที่3ถ้าทุกอย่างผ่านเนี่ยมันจะมีมาตรฐานกำกับอยู่ในผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะครับอย่างถ้าเป็นของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ CE ทั้งหลาย นะฮะตัวเลขพวกนี้ครับตัวหนังสือพวกนี้จะบอกเรื่องของการรับประกันแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องระวังว่าถึงเขาปั๊มจริงมีจริงแต่เขาปลอมก็ได้ นะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูทั้ง3องค์ประกอบก็คือเรื่องสถานที่ขายเรื่องราคาเหมาะสมแล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เหมาะสม
คุณผู้ชมทราบกันแล้วใช่ไหมครับ เกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้อ power bank power bank ที่ราคาถูกมีวางจำหน่ายอยู่มากมาย แต่การที่เราจะเลือกซื้อเราควรจะเลือกซื้อ power bank ที่ได้รับมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ให้ข้อมูลในวันนี้ ขอบคุณครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวเตือนภัยใหม่ๆ หรือคำแนะนำติชมรายการส่ง SMS หรือ Facebook thaideaftv วันนี้ผมและทีมงานเปิดตาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ